อันนี้คือนะครับเราขับรถลงมาจากบนดอยสุเทพนะครับ แต่ผม ทึ่งหรือว่าตะลึงมากๆถนนประเทศไทยนะครับ ขึ้นดอยนี่นะครับก็ยัง สวยงามแล้วก็ สะอาด หรือว่าเป็นถนนดีนั่นแหละครับพี่ๆรถวิ่งได้สะดวกสบายนะครับ บ้านผมถนนเส้นหลักเลยยังไม่ได้สวยแบบนี้นะครับ อันนี้ดูเอานะครับพี่ๆ เอฟ ซี นะครับทางขึ้นดอยนะครับ แต่ว่า สวยมากนะครับ นี่ครับทางขึ้นดอยเมืองไทย ตัวนี้ก็ เป็นจุดชมวิวนั่นแหละเนาะ ศาลาพักใจก็ว่าได้ นี่ มีที่ให้นั่งด้วย มีจุดชมวิวตรงนี้นะครับ มีธงชาติไทยอยู่ตรงนี้ด้วยบนเสา อ๋อเด้อนะครับชาวต่างชาติก็มาเห็นนะครับ นี่ครับ ลึกมากนะครับพี่พี เอฟ ซี นะดอยตรงนี้ลึกมาก ดูครับไปทางนั้น โอ้โห นี่ครับเห็นตัวเมืองเชียงใหม่เลยนะครับ เหมือนเรา
ก็ขับความเร็วสี่สิบแต่ว่าเขาขับหกสิบได้ในรถที่วิ่งขึ้นหกสิบได้
อ๋อ
แต่เพิ่มเพิ่มความเร็วมาเป็นห้าสิบ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ทางลงเขาดอยสุเทพนะครับ ก็รถขาขาลงนะครับ ขาลงเขานะครับ ก็จะลง ง่ายมากนะครับ แบบ
หนึ่งเลน
แต่ว่ามีเลนเดียวนะครับ แต่ว่าแบบไม่ต้องแตะคันเร่งเลยนะครับ รถก็จะลงไหลลงเองนะครับ เขาโค้งแบบ
งู
นี่ขนาดในดอยนะครับ ยังออกแบบแบบไม่ให้รถไหลลื่นไถลนะครับ
งูเลื้อยเอองู
มีมีราวด้วยนะครับ
เลื้อย
ราว
กันกันรถแล้วกลางคืนสะท้อนแสงนะ
กันให้รถ อ๋อ
กลางคืนก็จะสะท้อนแสง เหมือนกระจกเงาอ่ะ
ครับ
มีราวกันตก
ฝนตกระวังถนนลื่น
สะอาดปลอดภัยไม่มีอุบิเหตุนะ no accident ที่นี่นะคือปลอดภัยเออมาเที่ยวเชียงใหม่ดอยสุเทพเนี่ยปลอดภัย ถ้าขับประมาณประมาณเรานี่นะแต่ถ้าเมาแล้วขับนี่ไม่รับประกันนะ
อ๋อ <laughs> ใช่ใช่
เมาแล้วขับเลยว่าซิ่ง สุดฤทธิ์อะไรนั่นน่ะอันนี้เราไม่การันตีนะแต่ว่าถ้าขับประมาณเราเนี่ยก็คือ สี่สิบบ้างห้าสิบบ้างอะไรเงี้ย แต่ราวกั้นนี่ตลอดแนวนะครับมีแสงสะท้อนในเวลากลางคืนนะครับ ปลอดภัยแล้วก็ฝั่งนี้ก็แสงสะท้อนเห็นไหมสีเหลืองๆนะสีเหลืองดำ
เวลาโค้งจะมี
ใช่
มีป้ายแล้วก็มีเส้นแบ่งเลนชัดเจน
ใช่นี่นะเห็นไหมคือคือเชียงใหม่เนี่ยมันก็ดีอย่างหนึ่งคือมันหน้าตาของประเทศนะหน้าตาของ
อ๋อ
การท่องเที่ยวนะอะไรก็ตามที่จะทำให้เกิดมีการสูญเสียการเดือดร้อนอะไรเนี่ยเชียงใหม่เขาจะไม่ยอมเสียหน้านะ อ่า
ครับ
เชียงใหม่นี่เขา
ต้องทำให้มันดี
ใช่คืออะไรก็ตามเสียเงินเสียได้แต่เขาไม่เสียหน้า ดูสิแต่ทางทางโค้งเนี่ยกลางคืนนี่ไฟส่องสะท้อนให้เราเห็นเส้นขาวเส้นจราจรแถบตรงกลางนะ แล้วก็ด้านข้างตลอดแนว นะความเร็วก็จะสี่สิบตอนนี้นะ
มีราวกั้น
ตอนนี้เราก็วิ่งสี่สิบ
โอ
สวยงาม้ เลี้ยวโค้งไปแล้วก็โค้งมา
โอ้ ถ้ามือใหม่ <laughs> ขับยากอยู่นะนี่
ใช่โค้ง
ต้องค่อยๆไปนะนี่ ขับรถไม่แข็งนี่ยากเลย
มันถนนมันจริงๆอ่ะถ้าตัดตรงนะมันก็แค่ห้ากิโลเอง
อ๋อ
ถ้าตรงขึ้นมานะ แต่อันนี้มันโค้งไปโค้งมาสิบสามกิโล
โค้งไปโค้งมาระยะทางประมาณ สิบสาม กิโลนะครับ ลงจากดอย
โค้งโค้งแล้วก็โค้งโค้งโค้ง ถ้าตรงๆมาเนี่ย
ตอนนี้เวลาประมาณ สิบสาม นาฬิกานะ ช่วงบ่าย
บ่ายโมง
รถก็ ไม่เยอะ ถือว่าไม่เยอะ ขึ้นสบาย ก็มีทั้งคนขึ้นคนลงแล้วแต่ เพราะแต่ว่าภัยเขาก็ขึ้นตามถนนนะ เสาไฟ
ใช่อันนี้ขึ้นไปที่พระธาตุดอยสุเทพภูพิงราชนิเวศแล้วก็หมู่บ้านแมวดอยปุย จุดสำคัญถ้าทะลุออกฝั่งนั้นเป็นอำเภอเสมิงเลยแต่เนื่องจากไม่มีถนนคือสุดที่บ้านแมวดอยปุย ภูพิงราชนิเวศของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็อยู่ติดๆกับหมู่บ้านแมวดอยปุยนะ ฝรั่งนะไปชอบไปเที่ยวบ้านแมวดอยปุยแต่ไม่มีอะไรนะมีแต่พื้นเมืองเครื่องถักทอเสื้อผ้า
อ๋อ
การเป็นอยู่พิพิธภัณฑ์ภูเขาของคนภูเขาไม่มีอะไร อย่างดอยสุเทพพระธาตุดอยสุเทพนี่ก็ไม่มีอะไรนอกจากเจดีย์พระธาตุดอยสุเทพศิลปะความสวยงาม
แต่เขาชอบไปดู นี่ตอนนี้เป็นรถทัวร์นะ
อันนี้ Chinese
ทัวร์จีน
Chinese tourist ก็มาเป็นกลุ่ม อุ้ยถนนมัน super good เลยนะ เพราะว่าเส้นจราจรชัดเจน ทางโค้งชัดเจน ความกว้างของถนนชัดเจน รถลาไม่มากนะ
ครับ นี่ก็มีป้ายไม่ให้เกินสี่สิบ
ใช่ มันจะมีความเร็วบางช่วงโค้งหักศอกเขาจะให้สี่สิบบ้าง
มีลิมิต ครับ
แต่ถ้าไม่ไม่เกินไปเขาก็จะให้หกสิบอยู่ ไม่พ่อจะกลับรถ เพราะว่าเมื่อกี้ว่าจะจอดแวะตรงนั้นก็
อ๋อ
เราผ่านเราผ่านมาแล้วเราก็ไม่ได้แวะเดี๋ยวพ่อจะแวะตัวพ่อได้อยากแวะ
ไปดูอะไรนะเขาเรียกอะไร
อ่า
จุดชมวิว
ใช่พ่อจะชมวิวนะ
อ๋อแต่เขาก็ทำที่กลับรถให้นะนะ
อ่าใช่ที่กลับรถ
อันนี้คือนะครับเราขับรถลงมาจากบนดอยสุเทพนะครับ แต่ผมทึ่งหรือว่าตะลึงมากๆถนนประเทศไทยนะครับ ขึ้นดอยนี่นะครับก็ยังสวยงามแล้วก็สะอาด หรือว่าเป็นถนนดีนั่นแหละครับพี่ๆรถวิ่งได้สะดวกสบายนะครับ บ้านผมถนนเส้นหลักเลยยังไม่ได้สวยแบบนี้นะครับ อันนี้ดูเอานะครับพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ ทางขึ้นดอยนะครับ แต่ว่าสวยมากนะครับ นี่ครับทางขึ้นดอยเมืองไทย ตัวนี้ก็เป็นจุดชมวิวนั่นแหละเนาะ ศาลาพักใจก็ว่าได้ นี่ มีที่ให้นั่งด้วย มีจุดชมวิวตรงนี้นะครับ มีธงชาติไทยอยู่ตรงนี้ด้วยบนเสา อ๋อเด้อนะครับชาวต่างชาติก็มาเห็นนะครับ นี่ครับ ลึกมากนะครับพี่พี เอฟ ซี นะดอยตรงนี้ลึกมาก ดูครับไปทางนั้น โอ้โห นี่ครับเห็นตัวเมืองเชียงใหม่เลยนะครับ เหมือนเรา ที่จริงนะครับถ้าลัดขึ้นมานี่น่าจะไม่ไกลนะครับอันนี้ก็คือนะครับ เรา ต้องอ้อมนะครับเพราะว่ามันต้องอ้อมอยู่แล้วนะครับขึ้นเขา ตัวนั้นก็มีฝายด้วยนะครับฝายน้ำล้นหรือว่าสระ นี่ครับ ตัวนั้นมีสระด้วย น่าจะเก็บน้ำไว้ใช้ได้เยอะเลยนะเนี่ย ครับพี่พี เอฟ ซี นะครับกะพาชมสำนีเดี๋ยวก็จะลง ลงไปตรงนั้นอีกนะครับ ยังหลายสถานที่อยู่นะครับตัวนี้มีหมากลิ้นผาด้วย โอ้ ก็เป็นต้นไม้ทั่วไปนะครับแต่ว่าสูงมากนะครับที่นี่ บรรยากาศรอบๆ ต้นไม้สูง เขานะครับ เพิ่นทำราวกั้นไว้นะครับถ้าออกจากถนนก็คือตกเขาเห็นไหมเนี่ยครับ ขับรถลง อันนี้ขับรถลงมาแต่ดอยผมก็จะพาพี่ๆ เอฟ ซี นะครับดูนี้แป๊บหนึ่งนะครับ ที่นี่เป็นนะครับ น้ำตกห้วยแก้วสองร้อยเมตรนะครับ แล้วก็มีอนุสาวรีย์ครูบาเจ้า ศรีวิชัยนะครับนักบุญแห่งล้านนานะครับโอ้มีชื่อเสียงมา ในเมื่อก่อน นี่ครับ น้ำตกห้วยแก้วไปทางนั้นนะครับ
นี่คือสวนสัตว์เชียงใหม่
โอ้อันนี้คือลงมาถึงหน้าสวนแล้วนะครับ สวนสัตว์เชียงใหม่เจ้า น่าเข้าไปดู
เดี๋ยวเราไปดูสิว่ามันเป็นอะไร
สวนสัตว์เชียงใหม่
ไม่ได้เข้าสวนสัตว์นะเข้ามาเลี้ยวรถเฉยๆเพราะบัตรค่าปลาประตูมัน
<laughs> ได้ได้
ร้อยบาท ร้อยบาท เราก็เลยเลี้ยวเข้ามา ใช่ไหมถูกไหม โอ้ไม่น่าจะโอเค คือคือเราเลี้ยวรถผิดเลน
บ้านเรา
อ่า
เคยขับเลนหนึ่ง
เออเคยขับเลนหนึ่งมาขับอยู่เลน
ใช่เมืองนอกก็ขับเลนหนึ่ง
อ่าใช่ใช่มันเลนนอกก็จะขับมาในเลนนั้น
ก็ถือว่านะครับพี่พี เอฟ ซี ถนนดีมากนะครับขนาดลงมาแต่ดอยนะครับก็ ลงมาครั้งนี้แล้วนะครับเป็นถนนสี่เลนเรียบร้อยนะครับ ก็จะเข้าไปอีกตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ ถนนดี ทั่วประเทศเลยนะครับเมืองไทยแบบ ไม่ใช่ว่าดีแค่กรุงเทพ ดีแค่แถวสมุทรปราการปทุมธานีอะไรนะครับ เขาเพิ่นจะทำให้มันเท่ากันหมดนะ เมืองกรุงเทพ เมืองไทยนะครับ ถนนดีเท่ากันหมดนะครับมีแบบนี้ด้วย นี่ที่จอดเรียงรายนะครับบางบางคันก็เป็นรถสองแถวนะครับที่ขึ้นดอยสุเทพ นี่ก็ลงมาเริ่มที่นี่เริ่มมีร้านขายยาเซเว่นนะครับ ก็เป็นตัวเมืองนั่นแหละครับ โอ้มีเครื่องบินบินผ่านนะครับจุดนี้ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมกับพาพี่ๆนะครับ เอฟ ซี นะครับมารับชมสำนี้ก่อนนะครับกับ เดี๋ยวจะอัปเดตหลายคลิปอยู่นะครับจะติดตามได้ใน ตอนต่อไปก็แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่พี เอฟ ซี สวัสดีครับ อ๋อลืมว่าไม่ได้ใส่ไมค์ <laughs>